สมาร์ทท็อปที่ส่งออกไปยุโรปออสเตรเลียและกว่า 40 ประเทศทั่วโลก มั่นใจในมาตรฐานที่สูงนะครับ หลังคาสมาร์ทท็อป นั้นคือมิติใหม่ของหลังคาท้ายกระบะที่มีดีไซน์สุดล้ำและทันสมัยทำให้เข้ากับรถกระบะในยุคใหม่อย่างลงตัว
เดินหน้าลุยลูกเดียว
ยก 3ครับแดงซีต้าครับน้ำเงิน 3A เดินหน้าลุย วงในครับดูครับใครตีใคร ซีต้าพยายามยัดไส้ครับยิงหมัดขวาเอาแล้วครับน้ำกระจายครับหมัดนี้
โอ้ยหมัดขวา นนท์ ยังรู้สึกเฉยๆครับนนท์ 3A 3A ตีเสียบเข่าต่างคนต่างเสียบเสียบแทงเข่าซ้าย ยังหงายท้องไปเลย
แม่ 3A ใช้การไล่แขนครับขวางหน้าแล้วก็ ดันแทงเสียบยาวๆสู้ในครับ เข่าชนเข่า ซีต้าพยายามเข่ายัดไส้ครับนี่ครับยัดไส้เข้าไปครับซีต้า
โอ้มีศอกมีศอก
3A มีศอกเสริม
มีอาหารเสริมครับศอก แหมคุณให้ศอกมาผมก็คืนศอกไปเอาตีตีกันต่อ
เริ่มดูเดือดตื่นเต้น หลากหลายขึ้นนะครับยกนี้ เราได้เห็นวงในแล้วครับดู ใน ต่างฝ่ายต่างตีซ้ายของซีต้า ซ้ายขึ้นมา เดินลุย เอาขยับกรรมการสุธานแยกมา ลุยครับซีต้าชนโอ้โห 3A ค้ำหน้าแทงซ้ายแทงขวาครับไล่แขน เสียบซ้าย 3A ซีต้าตีซ้ายยัดไส้เข้าไปครับ ซีต้าเกี่ยวไม่ได้ครับ 3A ทีบทำลายจังหวะ ถอยมาทีบ ซีต้ายิ่งโปรเทคจำกัดบริษัทโททอลเวสโซลูชั่นจำกัดไฟเตอร์ผู้สนับสนุนและผลิตอุปกรณ์มวย ยาน้ำสกัดสมผลิตตังกุยจับบำรุงโลหิตบำรุงร่างกายโดยคุณพิชัยกิติธิ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมธนัทเฮิร์บและเครื่องดื่มหมีคอมมานโด บนเวทียกที่ แดงข่าวลัดตี มีหมัดสลับ 3A ก็ฝีมือครับ ตั้งรับ
กรรมการก็พยายามจะเตือนเชือกครับ
ขวางสู้
ระวังเชือกกันนิดหนึ่งอ้าวแล้วครับเดินครับซีต้า 3A ว่าไงซีต้าเดินเร่งเดินเร็วต่อยขวารับตัวเข้าไปจับ แม่หัวมัน คอมันเป็นยังไงคอพับคอ
เดือดขึ้นครับ 3A ค้ำแทงคาไว้ครับค้ำแทงซ้ายคาไว้ ซีต้าก็บอยั่นทะเลาะไม่เลิกครับเดินหน้าลุยมีมาสลับออกแข้งขวา อาศัยลูกขยันครับ 3A ก็ตั้งรับ วางแข้งค้ำแทงวงในซีต้าก็ตีไปเกาะพะงันครับจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ระฆังดังเป้งนี่ซีต้าเดินลุยเดินขวามีศอกมีหมัดขวาเอาละครับซีต้าเดินเร่งเดินเร็ว 3A ตั้งรับอย่างดีโดนหมัดขวาครับพยายามคว้าคอ 3A ว่าไงตีได้ ซีต้าเดินต่อแข้งขวาต่อยซ้ายต่อยขวาโอ้โหโดนครับนนท์
ไม่ยุบครับไม่มีตกใจเลยครับ
โอ้โหต่อยขวาครับ เอาแล้วครับ อาวุธหน้าสุดท้ายครับต่อยขวา 3A กันเข่าซ้ายไว้ก่อนเสียบขวายันไว้ ถอยครับถอยถอยแต่ออกอาวุธตลอดนะครับ
ตอนนี้เป็นมวยซ้ายครับ 3A ยิงหมัดครับซีต้า ไม่ละความพยายามครับเวลายังมีครับ
เข้าไม่ติดเลยครับนนท์
ครับทุกอย่างเกิดขึ้นได้ทั้งหมดนะครับเวลายังมีครับซีต้าเก่งกำปั้นแน่นเลยครับ
ใบที่สองครับ มาจบที่ใบที่สาม ใบที่สามใครครับ หันไปไหนครับน้ำเงินครับนนท์
ครับ 3A สมศักดิ์ก่อสร้างเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนไปนะครับ